เอ่ออนาคตบ้านเฮาประเทศเฮาจะมีความหวังแล้วพี่น้องได้ความหวังแล้ว ขอสาธุขอให้ทุกสิ่ง
สิ่งทุกอย่าง ดำเนินการไปด้วย
ด้วยดีของพรรค
ก้าวไกลนะพี่น้องนะเพื่อลูก
หลานของพวกเฮาพี่น้องยายสายมาเฮ็ดคลิปโดยเฉพาะได้นี่ มาแสดงความยินดีนำข้าเจ้านะพี่น้องเนาะบ่แม่นแสดงความยินดีกับพรรคก้าวไกลอย่างเดียวเด้อพี่น้องสำหรับพี่น้องประชาชนสำหรับลูกหลานของยายสายเองเพราะยายสายอยู่นี่ กลับ
ไปบ้านมองจาก
ข้างนอกไปในประเทศบ่เห็นอนาคต ตอนนี้เห็นอนาคตแล้วค่ะ เห็นแล้ว ขอให้ทุกอย่าง
ผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยดี ขอให้ลูกหลาน มีชีวิตที่มีความสุข มีชีวิตที่มีอนาคตสดใสนะพี่น้องเนาะ มีความหวังสำ
คัญก็คือมีความหวังในชีวิตของทุกคนถ้าบ่มีความหวังก็ขับเคลื่อนประเทศไปบ่ได้ขับเคลื่อนชีวิตไปบ่ได้ครอบขับเคลื่อนครอบครัวไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะซึ่งมันต้องมี
ความหวังก่อน ตอนนี้เขาได้ความหวังแล้ว ความหวังเขาจะเป็นจริงก็ซอยกันนะพี่น้องเนาะ ซอยกันดูแลกันและกัน ตอนนี้ อนาคตประเทศไทย ของทุกคนของลูกหลานขึ้นอยู่กับ การมี นายกคนใหม่ที่มีความสามารถ และก็คำบอกคำจาสะฉานภาษาอังกฤษอย่าใส่ฟัง น้ำน้ำตาสิไหลพี่น้องเพราะว่า
เพิ่นเว้าสะสานตอบได้ทุกข้อนะพี่น้องเนาะและอีกอย่างหนึ่ง ยายสายอยู่ต่างประเทศยายสายก็ เมื่อวานนี้รู้จักว่ามีการเลือกตั้งอยู่ประเทศไทยยายสายก็ลุ้นนะพี่น้องเนาะไปสิได้ไปย่างเล่นวันแม่จังซี่ยายสายก็คิดฮอดโอ้ยเป็นจังไดน้อหายใจหายคอบ่ทั่วท้องพี่น้องพรรคก้าวไกลพรรคประชาธิปไตยจะผ่านพ้นไปได้บ่น้อจะจะจะเป็นแลนด์สไลด์บ่น้อพี่น้องยายสายเชียร์ก้าวไกลพี่น้องเป็นคนรุ่นใหม่นะพี่น้องเนาะเพื่อลูกหลานเฮาซอยกันพี่น้อง เอ่อปล่อยให้เจ้าเฮ็ดงานซะนะ สี่ปีเฮา
ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นจังไดแน่แล้วก็เลย
ค่อยว่ากันต่อไปนะพี่น้องเนาะให้โอกาสเขาเจ้าให้โอกาสลูกหลานเฮาให้โอกาสเจ้าของนำคนรุ่นเก่าๆอย่างยายสายนะพี่น้องรุ่นอายุเยอะๆเนี่ยให้โอกาสเจ้าของได้เห็นสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆนะเย้ ยายสายดีใจใจส่วนมากยายสายดีใจยายสายจะ yes yes จังซี่นะพี่น้องสามียายสายก็จะเห็นท่าทางก็จะหัวโอเค เมื่อนี้ มาแสดงความดีใจกับประเทศไทยกับลูกหลานของ
เฮาพี่น้องอนาคตของลูกหลาน ลูกหลานของเฮามีความหวังพี่น้องมีความหวังนะมีความหวังที่จะเดินต่อไปอนาคตที่สดใสเห็นแสงสว่างที่ส่องเข้ามาเห็นบ่ ยายสายเปิดให้พวกเจ้าเบิ่งแสงจ้าเลยพี่น้อง
เข้ามาในพี่น้องเนาะในชีวิตของประเทศไทยของลูกหลานของเรามื้อนี้เอาคลิปแค่นี้นะคะยายสายดีใจค่ะพี่น้องขอโทษหลายๆมื้อนี้แต่งออกจากสีส้มจักหน่อยนะพี่น้องเนาะเพื่อเอ่อ เพื่อแสดงความยิน
ยินดีนะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าแค่พรรคก้าวไกลแค่นั้น สวัส แสดง
ความยินดีกับลูกหลานของเขาพี่น้อง เพื่ออนาคตที่สดใสสวัสดีค่ะ